เรื่องงูกับใบเลื่อย หลายๆคนคงจะรู้จักงูใช่ไหมคะ มีอยู่วันหนึ่งค่ะ มีโรงนา โรงนานั้นเนี่ย ชาวนาเขาก็ได้เก็บวัสดุอุปกรณ์ไว้ในนั้น มีงูอยู่ตัวหนึ่งค่ะ มันเลื้อยมาจากในป่า หวังที่จะเข้าโรงนา เพื่อที่จะหลบฝน พอมันเลื้อยเข้ามาที่โรงนาแล้วนะคะ มันก็จะมีช่องเล็กๆ มันก็เลื้อยเข้าช่องนั้นมา แล้วบังเอิญไปเจอกับใบเลื่อยที่กำลังหงายคมขึ้นมา งูตัวนั้นเลื้อยพาดผ่านใบเลื่อยค่ะ แล้วเกิดรอยแผล มันโกรธมาก มันจึงทำการฉกไปที่ใบเลื่อยค่ะ ยิ่งฉกไปที่ใบเลื่อย มันก็เหมือนถูกจู่โจม เพราะว่าใบเลื่อยนั้นแข็งและคม มันก็ยิ่งมีบาดแผล มันเลยตัดสินใจใช้ตัวของมันรัดใบเลื่อยค่ะ รัดใบเลื่อยอย่างแน่น เพราะมันโมโหมาก ฉันคือพญาอสรพิษ ไม่มีใครมาต่อกรกับฉันได้ แต่นี่อะไร ฉันแค่เลื้อยผ่านกลับได้เลือด มันจึงตัดสินใจรัดใบเลื่อยนั้นอย่างสุดแรงเกิด แล้วมันก็สิ้นใจ เพราะว่าคมของใบเลื่อยได้กรีดลำตัวของมันเป็นชิ้นๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตอบโต้เวลาที่เรากำลังโมโห มันป่วยการค่ะ ที่เราจะตอบโต้ใครในยามที่เราโมโห เพราะฉะนั้นนะคะทุกคน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพยายามตอบโต้ เวลาที่เราโมโห อย่าพยายามรับปาก อย่าพยายามผสมอารมณ์นะ ในเวลาที่เราโมโห นิทานเรื่องนี้หวังว่าทุกคนจะไม่เป็นเหมือนงูตัวนั้นนะคะ